สวัสดีค่ะ บอสออนมันนี่โค้ชออน เอ ไอ เอ เนาะตัวแทนประกันชีวิตเนาะที่เป็นโค้ชสอนสร้างตัวตนด้วย สอนสร้าง TikTok สอน Mindset สอนไลฟ์สด สอน content สอนปิดการขายนะก็ไม่ได้มาเพจเรานานและนะไม่รู้ใครคิดถึงหรือเปล่าก็มาอัปเดตอัปเกรดในเรื่องของแบบรูปแบบประกันเนาะก็ยังยืนยันนะคะวันนี้ตัวของบอสออนเองมันอุ่นใจทุกครั้งนะที่เราได้ไปเสนอแบบแผนบางอย่าง มันเหมือนกับการไปวางแผนสุขภาพให้กับลูกค้า ไปวางแผนภาษีให้กับลูกค้า ไปวางแผนมรดกก้อนใหญ่ให้กับลูกค้า ไปวางแผนเงินเกษียณให้กับลูกค้านะก็อยากให้ทุกคนคิดแค่ว่าวันนี้การที่เราทำประกันอันหนึ่งหรือแม้กระทั่งตัวแทนขายด้วยกันนะ คุณไม่ได้ไปขายประกันหรอก แต่คุณไปขายในเรื่องของความคุ้มครองค่ารักษาพยาบาล ความคุ้มครองค่าชดเชยรายวัน ความคุ้มครองอุบัติเหตุ ค่ารักษาอุบัติเหตุ ความคุ้มครองค่ารักษาโรคร้ายแรง ความคุ้มครองมรดกก้อนใหญ่ไว้ให้กับคนข้างหลัง การสร้างมรดกก้อนใหญ่ การที่ไปให้ คนคนหนึ่งมีเงินไว้ในเกษียณนะอันนี้คือความภาคภูมิใจมากๆ ส่วนจะพูดในวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวนี้ละกันนะคะ วันนี้นะก็ไปเลยเนาะไม่เข้าไม่ไม่เวิร์นเวิร์ดยาวเนาะเดี๋ยวทุกคนก็จะรอนะในการพูดคุยนะ อันนี้ก็จะพูดถึงในเรื่องของ อ่าแบบประกันแผนนี้เป็นอะไรที่ตัวออนเองชอบมากแล้วก็ขายดีมากๆเลย เขาเรียกว่าประกันระยะสั้นชำระเบี้ย ยี่สิบ ปีเนาะ แผนนี้โครงการนี้จะดีมากๆ เพราะส่งระยะสั้น สิบ ปี แล้วได้รับความคุ้มครองโรคร้ายแรงเนี่ยไปจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปี เบี้ยประกันคงที่ด้วยนะ <laughs> นะปกติถ้าคุ้มครองโรคร้ายแรงเนี่ยเบี้ยประกันจะมีบางทีก็อย่าง ซี ไอ อย่างหกโรคร้ายแรงก็จะมีในเรื่องของเบี้ยประกันเนี่ยขึ้นทุกปีอ่ะมันจะมีแบบประกันที่ขึ้นทุกปีเป็นปีต่อปี หรือถ้าใครซื้อประกันวินาศภัยไว้อะในเรื่องของคุ้มครองโรคร้ายแรงอย่างเดียวอ่ะคุณก็จะเจอว่าเฮ้ยเบี้ยประกันอ่ะมันปรับขึ้นทุกปี แล้วเวลาที่ เรา เกิดแบบเหมือนเป็นเป็นแล้วอ่ะก็จะไม่ได้ไม่ได้รับซื้อไม่ได้เอาง่ายๆนะเออแผนนี้ก็คุ้มครองไปเลยจนอายุ เก้าสิบเก้า ปีแต่ชำระเบี้ยแค่ สิบ ปี แล้วก็เบี้ยประกันคงที่ด้วยมัน Amazing ตรงนี้ล่ะ แล้วก็ข้อดีต่อมาคือลดหย่อนภาษีได้ด้วย ลดหย่อนภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะถ้าประกันรูปแบบประกันที่สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ก็จะเป็นรูปแบบประกันที่ชำระเบี้ยมากกว่า สิบ ปีขึ้นไปเนาะอันนี้นะคุณก็ต้องรู้กฎในข้อนี้ด้วย บางทีเราไปจ่ายชำระระยะสั้น ที่ไม่ตรงตามเงื่อนไขลดหย่อนภาษีก็อาจทำให้เราพลาดในเรื่องของการนำเบี้ยประกันไปลดหย่อนภาษีได้นะครบสัญญารับทุนก้อนใหญ่โอเคนะอยู่ก็จ่ายนะอยู่ครบก็จ่ายสบายก็คืนนะนะคือถ้าไม่ป่วยเป็นโรคร้ายแรงหรือถ้าไม่เสียชีวิตเอาง่ายๆแผนเนี้ยคุ้มครองในเรื่องของชีวิตทุกกรณีด้วยแล้วก็จะเสริมมาในเรื่องของโรคร้ายแรงด้วยในระยะเวลาที่เรามีกรมธรรม์เนาะครบสัญญารับทุนก้อนก็หมายความว่าอายุ เก้าสิบเก้า ปีเราคุ้มครองแล้วพอนับไปอีกหนึ่งปีก็คืออายุที่ร้อยปีคุณก็จะได้รับ ทุนประกันคืนตามที่กรมธรรม์ของคุณซื้อไว้ อย่างคุณซื้อไว้ หนึ่งล้านหรือร้อยล้าน เมื่อครบกำหนดก็จะได้ทุนมรดกก้อนใหญ่หากเราแข็งแรงดีเนาะ ปัจจุบันก็คนก็มีอายุยืนขึ้น เพราะหันมาดูแลสุขภาพใส่ใจในเรื่องของอาหารการกินมากขึ้นนะ ก็อยากจะร่าใจนะ ยายของบอสออนเอง ปัจจุบันท่านก็อายุ เก้าสิบแปด ปีแล้วนะ เห็นไหม ก็ยังอยู่อยู่เลยนะคะ ทุกคนค่ะ อย่าชะล่าใจนะ วันนี้ก็ถือว่ารับทุนก้อนใหญ่กรณีที่อยู่ครบสัญญานะคะ แล้วก็ข้อดีข้อต่อมานั้นคือมีมูลค่าเงินสดตามกรมธรรม์ด้วย หมายความว่าอย่างไร ปกติแล้ว ถ้าการที่เราซื้อโรคร้ายแรงต่างๆ มันจะเป็นการจ่ายเบี้ยทิ้ง หรือว่าเป็นการที่ทำให้เรา ไม่ได้ไม่มีมูลค่าเงินนะเอาง่ายๆคือจ่ายเบี้ยทิ้งนั่นแหละนะ แต่สำหรับสัญญากรมธรรม์ เอ ไอ เอ ซี ไอ Super Care เนี่ย มันจะมีมูลค่าเงินสดคืนให้กับเรา นั่นก็คือถ้าอย่างถ้าเราส่งปีแรก มันก็จะมีมูลค่าก้อนหนึ่ง แต่พอเราส่งปีที่สอง มูลค่าเงินก็จะเพิ่มขึ้นมาตามปีตามรอบปีกรมธรรม์เนาะ แล้วพอเราเสียชีวิตอ่ะก็จะจ่ายทำทุนทุนประกัน แต่ถ้าวันนี้เราส่งไปแล้วเราเกิดขัดสนหรือติดปัญหาด้านการเงินก็อาจจะเลือกในส่วนของขยายความคุ้มครองหรือ ปิดกรมธรรม์ได้รับมูลค่าเงินคืนที่ตัวนี้ที่มีให้นะ หรืออาจจะเปลี่ยนเป็นรายเดือนรายสามเดือนรายหกเดือนไหม อันนี้ก็ปรึกษาตัวแทนของคุณดูนะคะ แต่ข้อดีของเขาคือมีมูลค่าเงินสดตามกรมธรรม์นั่นเอง เพราะปกติแล้ว ค่าโรคร้ายแรงทั่วไปเบี้ยประกันเนี่ยจะเป็นเบี้ยสูญเปล่าจะไม่มีมูลค่าเงิน แต่สำหรับกรมธรรม์เล่มนี้นะ สัญญาตัวนี้มีมูลค่าเงิน ก็อายุรับประกันก็ตั้งแต่อายุ สิบห้า วันถึง หกสิบห้า ปี ใครที่แบบอายุน้อยถือว่าได้เปรียบมากๆนะณจุดนี้นะ ก็รับถึงอายุ หกสิบห้า ปีนะคะ ก็ชำระเบี้ยเพียง สิบ ปีเอง ถ้าวันนี้เรามีเด็กมีลูกอ่ะ ก็ทำให้เขาเราก็ส่งเพียง สิบ ปี เราก็หมดวาระส่งแล้ว แต่เขาอ่ะจะมีมูลค่าเงินแล้วก็ได้รับความคุ้มครองของเขาเนี่ยไปยาวจน อายุ เก้าสิบเก้า ปีเลย มันจึงเป็น Amazing มากๆ อันนี้คือยกตัวอย่างให้ดูเนาะอายุหญิงหนึ่งเดือนเนี่ยเขาทำทุนประกันที่ สองแสน อันนี้คือบอกอย่างหนึ่งว่าถ้าเริ่มทำก็ต้องเริ่มเป็นกฎเกณฑ์นะ เริ่มซื้อได้ที่ทุน สองแสน โอเค ทุนประกัน สองแสน ของหญิงเด็กหญิงอายุหนึ่งเดือนเนี่ย เบี้ยประกันเขาเดือนละ หกร้อยห้าสิบสาม บาท แต่ถ้าเบี้ยประกันต่อปีของเขาเนี่ย เจ็ดพันสองร้อยห้าสิบหก บาท อันนี้จะคิดขั้นต่ำเป็น ราย หนึ่งแสน ต่อหนึ่งปีเนาะ แต่เอาเข้าจริงแล้วก็คุณก็ต้องคูณสองเนาะ หนึ่งเดือนก็จะอยู่ที่ เจ็ดพัน โอ้ย สองแสน นี่คือคิดให้แล้วนี่นะคะ ขอโทษทีแอดมินทำนะคะ ลืมสังเกตนะนะ นะเออเบี้ยประกันปีละ เจ็ดพันสองร้อย อ่ะคุณถ้าซื้อล้านหนึ่งก็เบี้ยประกันก็น่าจะอยู่ที่เท่าไหร่อ่ะแสนหนึ่งมัน สามพัน กว่า ถ้าซื้อทุนล้านหนึ่งก็น่าจะ สามหมื่น นิดๆนะ สามหมื่น นิดๆโอ้อันนี้คุ้มมากสำหรับ อายุน้อยนะคะ อันนี้เบี้ยประกันจะดูตาม rate ตาม rate ตามตารางเนาะก็ ปรึกษาบอสออนหรือปรึกษาตัวแทนที่คุณอาจจะรู้จักหรืออาจจะไว้ใจเขา แต่ถ้าวันนี้ไม่มีใครดูแลก็สามารถที่จะปรึกษาบอสออนได้เนาะก็ทัก ไลน์ แอดบอสออนได้เลยนะคะ ไลน์ แอดอยู่ด้านล่างนะคะ ที่เป็น แอด บอสออนมันนี่โค้ดนั่นแหละค่ะนะอ้าวแล้วตัวนี้เราออกไม่ได้เลยทีนี้นะคะ เอาเราออกไม่ได้เลยหน้าจอนะ เราขยายใหญ่เกินไปนะ อันนี้นะ เดี๋ยวกลับมานิดนึงนะคะโอเคได้ละนะโอเคนะนี่ก็คือในเรื่องของมาเล่าให้ฟังในเรื่องของประกันโรคร้ายแรงไม่เคลมมีคืนนะไม่เคลมมีคืนอยู่ครบสัญญาได้เงินก้อนใหญ่ แล้วมันยังมีข้อดีอีกนะในส่วนของถ้าคุณตรวจเจอโรคร้ายแรงสิบแปดโรคระยะต้นถึงระยะกลางเนี่ยก็จะได้รับความคุ้มครองที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกนะอันนี้คือยังไม่ขยายความคือข้อดีของรูปแบบของแผนประกัน ชำระเบี้ยสิบปีประกันโรคร้ายแรงไม่เคลมมีคืนเนี่ยเอถ้าภาษาแผนเขาก็คือ เอ ไอ เอ ซี ไอ Super Care เนาะเป็นอะไรที่ข้อดีเยอะมากๆนะส่วนข้อเสียล่ะคุณก็จะรู้สึกว่าเบี้ยประกันมันสูงกว่าทั่วไปแต่เอาเข้าจริงถ้าคุณบวกลบคูณหารน่ะเบี้ยมันคงที่นะคุณถ้าให้คุณไปซื้อแยกต่างหากมันถูกก็จริงแต่คุณต้องเพิ่มทุกปีหรือทุกๆห้าปีนั่นเองเราก็ต้องใช้ในจุดวิเคราะห์ตรงนี้ด้วยแล้วสำหรับวัยทำงานก็สามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้ด้วยอันนี้ถ้ารายได้ของคุณถึงขั้นที่ต้องลดหย่อนภาษีนะตัวนี้ทำเยอะมากสำหรับคนที่เขาได้จ่ายภาษีนะอันนี้ส่วนตัวของบอสออนนะที่ปิดการขายมาเยอะมากที่ไปวางแผนให้เขาน่ะคือเขาห่วงเรื่องภาษีด้วยแล้วเขาห่วงในเรื่องของ โรคร้ายแรงด้วยแล้วเขาห่วงในเรื่องของเงินเกษียณของเขาด้วยนะคะ เพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะป่วยตอนไหนป่วยอะไรแล้วมะเร็งอ่ะมันเป็นโรคที่แบบไม่ได้หายไปไหนเลยอ่ะโอ้แล้วมันเป็นโรคที่แบบ เป็นตลอดกาลอ่ะแล้วมันมันถ้าเป็นแล้วเป็นเลยคือถ้าเป็นแล้วคือรออย่างเดียวเลยอันนี้คือเรื่องจริงมันจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้ <coughs> มันไม่มีใครอยากเป็นแล้วมันมันไม่มีใครเลือกได้หรอกว่าจะไม่เป็นโรคใดโรคหนึ่งนะแต่เรารู้เราก็ต้องรับด้วยการป้องกันนั่นเองนะอันนี้ก็ศึกษาเพิ่มเติมก็สอบถามบอสออนได้นะคะเนี่ยคือเราเราดีใจที่เห็นการวางแผนการเงินของใครหลายๆคนดีใจที่เขาได้เอาเงินก้อนเล็กของเขาเนี่ยปกป้องเงินก้อนใหญ่ของเขาไว้มันจะรู้สึกว่าเขาได้เห็นคุณค่าของการป้องกันน่ะเพราะมันจะไม่เป็นวาระในเรื่องของคือเจ็บป่วยทีก็คือป่วยกันทั้งบ้านจริงไม่จริงป่วยทั้งบ้านนะอย่างถ้าลูกป่วยพ่อกับแม่ต้องไปเฝ้าต้องลางานและเนี่ยถ้าพ่อแม่ป่วยอ่ะเราก็ต้องไปเฝ้าไปดูแลแล้วถ้าเราป่วยแฟนเราก็ต้องมาดูแลลูกเราก็ต้องเป็นห่วงใช่ไหมเวลาป่วยทีอ่ะมันป่วยทั้งบ้านนะจะดีกว่าไหมถ้าวันนี้เรามีความคุ้มครองสักอันนึงสักสิ่งหนึ่งวันนี้ ไม่ต้องซื้อบอสออนก็ได้ อาจจะซื้อคนที่คุณรู้จักก็ได้ แต่บอสออนเนี่ยที่มาเป็นตัวแทนเพราะเราเข้าใจว่าเฮ้ยวันนี้มันต้องมีการป้องกัน เพราะเรารู้ว่าเราต้องเจ็บ เพราะเรารู้ว่าเราต้องป่วย เพราะเรารู้ว่าเราต้องแก่ จริงไม่จริง หรือคุณไม่รู้ว่าคุณต้องแก่ <laughs> หรือคุณไม่รู้ว่าคุณต้องลดหย่อนภาษีนะคะนะเออ หรือคุณไม่รู้ว่าคุณต้องป่วย หรือคุณไม่รู้ว่าคุณต้องแก่นะคะ เออ คือทุกคนน่ะ มันต้องเจ็บ ต้องป่วย ต้องชรา และสุดท้ายต้อง จากไปแน่นอนนะ อย่างบอสออนก็ไม่รู้ว่าบอสออนจะจากไปไหน ก็บอกลูกค้าเสมอ ถ้าโชคดีนะ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าวันหนึ่งบอสออนไม่อยู่ ก็จะมีหัวหน้ามาดูแล แล้วก็มีทีมงานของบอสออนมาดูแล ในเรื่องของการมอบมรดกแทนนะคะ อันนี้นะ ก็ซึ่งก็ไม่รู้นะ ตื่นมาแค่มีลมหายใจเนี่ยก็ดีแล้วนะ มันคือการที่รู้ตนในเรื่องการป้องกันนะ เศรษฐีทุกคนจะป้องกันความเสี่ยง อีกรูปแบบหนึ่งที่เขาป้องกันนั่นคือในเรื่องของการแบ่งกระจายความเสี่ยงในเรื่องของรูปแบบประกันเนาะ เพราะมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่เขาไม่ต้องเอาเงินก้อนใหญ่ของเขาไปรักษาค่าพยาบาล แต่เขาจะเริ่มต้นจากจุดก้อนเล็กๆเนี่ยเพื่อไปลงทุนไว้ที่ระบบของประกันด้วย แล้วก็ลงทุนอย่างอื่นด้วย เพื่อกระจายความเสี่ยงที่เขาไม่ต้องจ่ายเงินก้อนใหญ่เวลาที่เขาเข้าไปรักษาตัว นี่คือความฉลาดอย่างหนึ่งนะ นี่คือความฉลาดอย่างหนึ่งมากๆนะ หลายคนก็อาจจะมองว่า โอ๊ย เงินจะกินก็ยังไม่มีเลยทุกวันนี้แบบประกันถูกๆอ่ะ มีเยอะนะ มีเยอะมากที่คุณจะสามารถตัดสินใจเริ่มต้นที่จะวางแผนมรดกไว้ก้อนหนึ่ง ตอนที่บอสออนซื้อประกันเล่มแรกอ่ะ เราคือบอสออนเนี่ย หนีตึกถล่ม ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ชีวิตเนี้ย ถ้าบัตรประชาชนมีแต่วันเกิดอ่ะ มันไม่มีวันเดทอ่ะ มันไม่มีวันบอกเราเลยว่าคุณจะเดทเวลานี้ วันนี้เท่านี้ ตอนนั้นน่ะคิดถึงหน้าพ่อหน้าแม่มาก เพราะพ่อแม่เนี่ยเราเป็นที่พึ่งคนเดียว เราหารายได้คนเดียว แล้วถ้าเราเป็นอะไรอ่ะ พ่อแม่เราจะกินอะไรอ่ะ พ่อแม่เราเลี้ยงเรากว่าจะโตอ่ะ แล้ววันนี้เราทำงานได้ เรามีแรงได้ พูดแล้วก็จะร้องไห้ <laughs> พูดแล้วก็จะร้องไห้นะ วันนี้ก็เพิ่งโทรหาท่านมานะ ท่านก็แก่มากแล้ว ก็อายุเจ็ดสิบกว่าแล้วนะคะ เออ เราก็รู้ว่า เออ วันนี้ถ้าเราเป็นอะไรอ่ะ แล้วพ่อแม่เราจะกินอะไรอ่ะ มันก็เลยได้ได้ความคิดแบบนี้ว่า เอ้ย มันต้องมีกรมธรรม์สักเล่มหนึ่งที่เราจะต้องมีมรดกให้พ่อแม่เรา อย่างน้อยเป็นค่าน้ำนม หรืออย่างน้อยเป็น เป็นสิ่งที่ทดแทนคุณให้พ่อแม่เราได้กินได้อยู่ มันอาจจะไม่ใช่เงินก้อนเยอะ ตอนนั้นทำทุนแรกๆทุน สองแสน นะ ทุน สองแสน ปัจจุบันไม่ ไม่ต้องคำนวณชีวิตบอสออนเนี่ยหลายล้านแล้วนะคะ อันนี้นะ <laughs> เออ นะ เพราะเรามาเป็นตัวแทนด้วย แล้วเราก็แบบ อ่า เราก็ต้องซื้อค่ารักษาพยาบาลอะไรด้วยเนาะ เพราะตัวเราเองก็ต้องมาดูแลตัวเอง เพราะมันไม่มีในเรื่องของประกันสังคมที่ เจ้านายจะมาดูแล แต่บอสออนก็ส่งประกันด้วยบอสออนมีประกันด้วย มีประกันชีวิตที่เป็นคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลด้วยนะคะประกันชีวิตบอสออนก็ใช้มาตราสามสิบเก้ามาตราสามสิบเก้าที่ต้องจ่ายตนเองเนาะแต่ก็ใครที่ทำงานก็จะมีมาตราสามสิบสามนะส่วนใครที่แบบหลุดไปแล้วก็จะใช้มาตราสี่สิบในเรื่องการคุ้มครองรายได้นะอันเนี้ยบอสออนก็ส่งทุกปีนะคะอันนี้คือการป้องกันมีทั้งประกันส่วนบุคคลมีทั้งประกันสังคมมันก็ครอบคลุมเพราะเราไม่รู้ว่าวันไหนเราจะเจ็บจะป่วยขนาดโควิดมาเรายังเสียวแล้วเสียวอีกอะในการที่จะเป็นไม่เป็นแหละขนาดมีประกันเยอะแล้วนะยังหวั่นๆว่าจะไม่พอเลยนะคะเราก็ตั้งรับไว้ให้ดีมหาเศรษฐีทุกคนตั้งรับบริหารความเสี่ยงได้อย่างยอดเยี่ยมเรามาฝึกนิสัยเศรษฐีในการบริหารกระจายความเสี่ยงในรูปแบบของการคุ้มครองค่ารักษาพยาบาลไว้ดีเนาะแล้วก็คุ้มครองเงินเกษียณแล้วก็คุ้มครองภาษีของเราไว้ดีกว่านะหากคุณสนใจอยากจะรู้เพิ่มเติมในเรื่องของ ซี ไอ Super Care นะก็สามารถที่จะทักไลน์แอดหาบอสออนได้เลยนะคะเดี๋ยวหาก่อน ไลน์แอดบอสออนอยู่ไหนล่ะอ่ะโอเคนะนี่คือไลน์แอดบอสออนเนาะสำหรับว่าถ้าวันนี้คุณอยากคุยเรื่องประกันเรื่อง mindset นะรวมถึงเรื่องการสร้างตัวตนด้วยตอนนี้ที่เสียงแหบเสียงแห้งแล้วก็ไม่ค่อยได้ออกมาเจอทุกท่านก็ติดสอนคอร์สอยู่นะเป็นคอร์ส TikTok Master รุ่นห้านะคะแล้วก็มี Private Coaching อีกหลายท่านที่ สร้างคนนะคะให้เขาประสบความสำเร็จนะถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จทางลัดบวกกับความมั่งคั่งในรูปแบบประกันก็กดติดบอสออนไว้เนาะฝากกดติดตามแล้วก็หากสงสัยหรือ มีปัญหาอะไรใดๆเกี่ยวกับเรื่องประกันอยากจะใช้บริการหรืออยากจะสอบถาม take care ก็สแกน คิว อาร์ Code เนาะก็ทักมาหาบอสออนได้เลยนะคะหรือถ้าคุณอยากสร้างตัวตนคุณไม่เริ่มจะรู้จะเริ่มจุดไหนก็ไปติดตามนะ TikTok Boss on Money Coach ได้เลยหรือ YouTube Boss on Money Coach นะคะขอบคุณทุกคนที่ดูมาถึงณจุดนี้นะก็ฝากดูแลไว้ด้วยเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นวันหน้าขอให้เราทำวินาทีนี้ให้ดีที่สุดทุกนาทีคือชีวิตชีวิตคือสิ่งที่มีมูลค่ามากสุดทำทุกวินาทีของคุณให้มีชีวิตจริงๆนะคะอันนี้ให้มีชีวิตอย่างมีความสุขนะคะอืม เอเอเอสวัสดีจ้านะคะน้องอุ้มกำลังจะลงและกำลังจะลงไลฟ์แล้วนะคะนะเพิ่งจะส่งการบ้าน Day ห้าให้กับนักเรียนที่TikTok Master รุ่นห้าก็เลยเออออกมาช่วงเวลาที่รอโหลดนิดนึงก็เลยออกมาตรงนี้หน้าเพจหน้าเพจนะเดี๋ยวว่าจะแวบไปหน้าหน้าเฟซอยู่แต่ว่าน่าจะน่าจะแบตเตอรี่ไม่พอแล้วนะคะเครื่องร้อนมากตอนนี้นะคะ ขอบคุณน้องอุ้มนะที่มาส่งกำลังใจเดี๋ยวเจอกันนะหน้า TikTok พรุ่งนี้เช้าเนาะทุกเช้าเวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไปไม่เกินสิบโมงเช้าเนาะสำหรับไลฟ์ดีบอสออนมันนี่โค้ดสวัสดีค่ะ เอามิเตอร์ไฟไปซ่อนแล้ว <laughs> เฮ้ยเตือนภัยเตือนภัยนิดนึงงั้นน่ะไหนๆอุ้มก็มาเปิดช่องแล้วขอบคุณอุ้มคือมีข้อความมาฉันคือหน่วยงานอ่ะคือหน่วยงานจากจากการกรมการไฟฟ้าใช่ไหม เรามีการจดมิเตอร์บิลผิดไฟผิดนะกรุณาติดต่อเจ้าหน้าที่ด่วนอย่าหลงเชื่อนะคะอย่ากดก็ไปเชี่ยวทุกวันนี้อันตรายมากไม่มีนโยบายจากรัฐบาลใดๆทั้งสิ้นไม่ว่าจะเป็นไปรษณีย์หรือการไฟฟ้าหรือการประปาหรือการคมนาคมใดๆนะคะคุณอย่าไปเชื่อนะข่าวเช้าก็โดนกันเยอะเลยนะคะเออโดนกันเยอะโดนกันมากแล้วตอนนี้นะใจเย็นๆนิ่งๆฟังบางอย่างฟังบางเรื่องก่อนนะดูชาวบ้านชาวเมืองเขาก่อนถ้าเจอสถานการณ์นี้มันมีกลโกงหรือเปล่านะคะอันนี้นายยั้งใจเตือนใจกันนิดนึงขอบคุณจ้านะคะอุ้ม love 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 น้องเจอแล้วพี่ใช่ไหมเจอน่าจะเจอแทบทุกคนน่ะอืม น่าน่าจะเอาไอเดียตรงนี้ไปพัฒนาประเทศชาติ <laughs> ถ้าจะเจริญรุ่งเรืองมากๆเลยนะคะ <laughs> จริงๆนะคะน้องอุ้มว่าไหมเจอแล้วใช่ไหมอย่าไปกดเด็ดขาดนะคะ <laughs> มีข้อความมาวันนั้นไลฟ์สดอยู่มันมีข้อความมานะคะเออก็ทั้งโทรโทรก็มีนะคุณระวังเวลาที่โทรศัพท์เข้ามาบอกว่าสวัสดีค่ะวันนั้นเจอสวัสดีค่ะเราโทรมาอ่าคุณพระรู้ชื่อเราด้วยนะชื่อเราแล้วก็ถามอ่า อ่าใช่ไหมคะรู้สึกว่าค่าไฟขึ้นเยอะกว่าปกติไหมคะ รู้ใจรู้ใจค่าไฟขึ้นกว่าปกติไหมคะก็โอเคค่าไฟก็ขึ้นเพราะเรารู้ว่าเราใช้ไฟเยอะใช่ไหมอากาศร้อนค่าไฟก็ขึ้นเป็นธรรมดานะก็เออโอเคค่าไฟขึ้นเออ เราทางเรามีโครงการอืม ใจที่แรกตกใจตั้งสติแป๊บทุกอย่างต้องตั้งสตินะเรามีโครงการจะเปลี่ยนมิเตอร์ไฟ ให้ฟรีฟรีด้วยนะเห็นของฟรีคนตาโตจริงไหมจริง ถ้าเห็นเรื่องฟรีเดี๋ยวคนตาโตนะอะไรคือฟรีนะคะเรามีโครงการที่จะเปลี่ยนมิเตอร์ไฟฟรีไม่ทราบว่าคุณจะรับการลงทะเบียนนี้ไหมคะอ่าไม่ทราบว่าอยากลงทะเบียนรับโครงการนี้ไหมคะเราก็ ไม่นะ ไม่อ่ะยังไม่ว่างที่จะรับโครงการเนี้ยเออแล้วเราก็คิดไปแล้วถ้าเป็นการไฟฟ้าแม่งเวลามายกไฟผู้คนอื่นอ่ะมันก็ไม่ต้องเห็นแจ้งเลยวะเออเวลามายกไฟที่แบบคุณไม่จ่ายสองเดือนเขาก็มายกไปเลยจริงไม่จริงจริงไหม ก็มายกเลยไม่ต้องมา เออมารยาทงามขนาดนั้นจะมาขอยกหม้อแปลงคุณน่ะจริงไม่จริงการไฟฟ้าพอถึงเวลาเคลียร์เขาก็เคลียร์ <laughs> แล้วจะเปลี่ยนมิเตอร์ไฟก็อยู่นอกบ้านจะเปลี่ยนเปลี่ยนเลยเลยไหม เนาะเนาะลูก เนาะอุ้มนะต้องมามารยาทดีที่ขออนุญาตดิฉันขนาดนั้นนะขนาดขับมอเตอร์ไซค์มันไม่มีมารยาทเลยนะมันเราไม่สะดวกรับมอเตอร์ไซค์ไม่ถามกูสักคำว่าสะดวกรับสายไหมเออมึง จะเอาอย่างเดียวน่ะเออนะก็เลยบอกไม่เป็นไรไม่รับถ้ามีโทรศัพท์แบบนี้มาอย่าเชื่อเด็ดขาดนะเพราะถ้าคุณตกลงรับเมื่อไหร่เขาจะให้คุณกดลิงก์หรือเข้าลิงก์อะไรสักอย่างหนึ่งนะคะมันเป็นกลยุทธ์ของมิจฉาชีพจริงๆนะจุดเนี้ย ไปไปมือถือร้อนๆปักๆโอเคน้องอุ้มนะคะก็เล่าบอกต่อกันเนาะเป็นไฮไลท์ช่วงท้ายก็แล้วกันนะคะ <laughs> เป็นไงเอออีกอันอีกอันที่ที่ทำคลิปเตือนไปแล้วที่มีข้อความบอกว่าจาก เอ ไอ เอ บริษัทของคุณถูกระงับอ่า หรือขยายอะไรสักอย่างเกี่ยวกับกรมธรรม์อย่าไปเชื่อเจ้าหน้าที่ของเราไม่ได้น่ารักขนาดนั้น เจ้าหน้าที่ของเรามีเรามีดูตัวแทนดูแล คุณอย่าไปเชื่อง่ายๆนะ เออปรึกษาตัวแทนของคุณด่วนนะคะ ถ้าคุณเจอแบบข้อความแบบนี้ให้ถามตัวแทนของคุณนะลูกค้าของบออนหลายคนก็ทักมาเหมือนกันนะว่าเอ้ยทำไมมีคนโทรมามีข้อความมา อย่าเชื่อมันเจาะไปทุกทิศเลยตอนนี้เออ เอ ไอ เอ ก็มาคิดอยู่ดังทุกช็อตดังทุกอันเลยอุ้ม <laughs> คนดังนะอุ้ม <laughs> คนดังอะนะอุ้มห้ามไม่ได้จริงนะ เอ ไอ เอ ก็มานะทุกคนค่ะลูกลูกค้าแบบรีบทักเลยนะว่าเฮ้ยมันมีข้อความแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> ไปทุกช่องทางไม่ฉลาดนะเออน่าจะเอาอันเนี้ยไปพัฒนาประเทศชาติพูนะนะคะ คงจะเจริญรุ่งเรืองแล้วประเทศไทยจะเจริญ <laughs> เอามากไปละอุ้มนะคะ <laughs> ขอบคุณอุ้มมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะ อุ้มนะพรุ่งนี้เช้าเนาะก็ส่งกำลังใจให้อุ้มด้วยนะคะสำหรับไลน์นี้ไปจริงๆนะ สวัสดีจ้า